คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับเลขเด็ดอาจารย์หลุย มะยมแดงนำโชค และแนวทางเพิ่มเติม เลขรางวัลที่ 1 จากไอ้ไข่ให้โชค แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับไอ้ไข่ให้โชค ก่อนหน้านี้แอดมินได้ลงแนวทางเลขท้าย 2 ตัวใน EP ที่ 2 ของวันที่ 19 มกราคมไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ไอ้ไข่ให้โชค ให้แนวทางเพิ่มเติม เป็นชุดตัวเลขรางวัลที่ 1 1 กุมภาพันธ์ ให้ 3 ตัวเม็ดเดียว 986 2 ตัวมี 86 98 กับ 96 ซึ่ง 86 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า ซองเลข VIP และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี และ 98 ก็ตรงกับแอดกุ้งเต้น หนุ่มสุพรรณ ฝันเป็นจริง เลขเด็ดม้าเร็ว แอดวิษณุ เลขหลุดวงใน และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี มาดูกันว่าไอ้ไข่ให้โชค งวดนี้จะเข้าวินทั้งบนและล่างไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันด้วยแนวทางจากอาจารย์หลุย เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่ผ่านมา 17 มกราคม อาจารย์ให้บนเด่น 7 และให้ 2 ตัวบน 97 ก็เข้าบนฟ้าจริงๆค่ะ มาตามกันต่อในงวดนี้ 1 กุมภาพันธ์ อาจารย์หลุยให้บนเด่น 2 3 ตัวให้ 829 กับ 299 2 ตัวให้ 29 กับ 99 เลข 829 ก็ตรงกับแอดเสรี สำหรับ 99 ก็ตรงกับแอดกุ้งเต้น และหนุ่มสุพรรณ มาดูกันว่าเลขอาจารย์หลุยจะเข้าติดกันเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันกับมะยมแดงนำโชค งวดที่ผ่านมา 17 มกราคม ก็หลุดไปนะคะ แต่ก็เคยมีผลงานเข้าติดกัน 3 งวดซ้อน ในงวด 16 พฤศจิกายน เข้า 09 1 ธันวาคม เข้า 91 และ 16 ธันวาคม ก็เข้า 57 นะ มาลองดูกันต่องวดนี้ค่ะ 1 กุมภาพันธ์ มะยมแดงนำโชค ให้เด่น 9 2 ตัวให้ 90 92 กับ 93 ฝันเน้นๆเม็ดเดียว 91 3 ตัวให้ 991 091 กับ 191 เลข 90 กับ 91 ก็ตรงกันเลยกับหนุ่มสุพรรณ เลข 9 ก็มา 2 งวดแล้วนะ จะมาอีกไหมนะ มาดูกันว่าเลข 9 จะมาเป็นงวดที่ 3 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ พรุ่งนี้แอดมินอาจจะทำคลิปบทสรุปเลขชนเด่นช่วงกลางงวดให้ได้ดูแนวทางกันก่อนนะคะ และจะทำบทสรุปเลขชนเด่นในช่วงท้ายงวดอีกรอบนึงค่ะ รอติดตามกันด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ